สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเข้าครัวกันนะคะ วันนี้เราได้เห็ดไคมานะคะ เราซื้อมาจากบ้านห้วยไร่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำแจ่วนะคะ เหมือนคล้ายๆแจ่วเห็ดนะคะ แล้วนี่ก็คือพริกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมย่างนะคะ แล้วก็เราก็เตรียมหอมกระเทียมนะคะ แต่ตอนนี้เราย่างเห็ดอยู่ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเผาพริกนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ ที่เราจะตำรวมกับเห็ดไคนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่สุกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มตำพริกย่างนะคะ เป็นพริกใหญ่ ที่เราลอกเอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มใส่หอมกระเทียมแล้วนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูเล็กนะคะ ก็คือเราก็จะได้เพิ่มความเผ็ดนอกจากพริกใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดไคย่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นเห็ดไคย่าง นี่นะคะ ใครชอบเมนูนี้บ้างคะ นี่เป็นแจ่วเห็ดนะคะ ปรุงรสด้วยชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เพราะว่าบางคนก็จะชอบให้ใส่น้ำปลาร้านะคะ แต่เมนูนี้เราไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็เราดับเผ็ดด้วยค่ะ อันนี้เมนูแจ่วเห็ดไคนะคะ ทำง่ายๆนะคะ อันนี้แจ่วเห็ดไค เมนูนี้เราไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะ พอดีเราได้เห็ดไคมานะคะ ทานคู่กับผักนะคะ วันนี้เราเตรียมผัก มีข่าอ่อนนะคะ แล้วก็มีสะตอ มีแตงกวา แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ เมนูทานกับแจ่วค่ะ